กันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมา เปิดกาชากันนะครับเปิดกาชาเออ นี่ครับ จะมาโหลดใช้วะฉลองปีใหม่นะครับก็ เก็บเพชรตั้งนานเลยสัตว์จะได้ มันการันตี แอล อาร์ ตัวหนึ่งนะครับนี่ ได้พวกเคียนี่ทั้งนั้น ไปมาตีแรก ขอเด็ดๆ ขั้นสองเนี่ยเหรอวะเชี่ย เกลือกากไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย กูมีแล้วไอ้เหี้ยพ่อเนี่ย กูก็มีแล้ว การันตี แอล อาร์ ขอหาโกคูได้ไหม จะตายคีบูครับ ต้องมาแล้ว กดไปเลยกดไปเลย Fake out โอ้ไอ้ กูมีแล้ว จิตสัตว์เอ้ย ไม่เป็นไรนะครับก็ เอามาปลดล็อกเส้นทางเอาก็ได้ผมก็ ปลดไปเรียบร้อยแล้วปลดไปเส้นทางหนึ่ง อันนี้ไอ้เคียนี้ก็ปลดไปสองทางแล้ว ตัวสุดท้ายนี้ก็ปลดไป ทางหนึ่ง ถือว่าไม่เกลือนะก็ได้ แอล อาร์ ดีอยู่ ก็สำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงนี้ครับไปครับไปเรียนต่อออนไลน์แล้ว